สวัสดีผมรีบมาทำกันด่วนๆตัวนี้นะ DinoLand นะครับตัวนี้นะครับผมเขามีกิจกรรมในการที่จะหาผู้จะซื้อกล่องของเขาเป็น whitelist นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้ว่าจะต้องไปทำพวกของ Launchpad ไอ ดี โอ อะไรต่างๆนะก็คุณมาเพื่อสุ่มดวงนะครับทำตามนี้ได้เลยก่อนจะทำก็มาดูเกี่ยวกับเกมหน่อยก็ได้นะครับนี่เกมมันหน้าตาประมาณนี้แล้วก็น่ารักนะครับเป็นวิดีโอ teaser ให้มีด้วยให้ดูอยู่เบื้องต้นด้วยนะก็ประมาณนี้เลยอ่ะดูสักสักนิดนึงมาดูรีวิวเกมก่อนจะได้ติดตามเหรียญมันนะครับจะทำกำไรอะไรก็แล้วแต่คุณนะแล้วก็คลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะเป็นเพียงคลิปมาชวนทำ whitelist เพื่อจะเพื่อเป็นผู้โชคดีนะครับเท่านั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะเอาไดโนเสาร์มา breed กันได้นะครับแล้วมาขายนะเอามาสู้นะครับตอนนี้เกมประมาณนี้เยอะแยะนะทีนี้ก็เลือกจัดสรรหากันนะครับคุณอาจจะได้นี่มันผ่านไปแล้วนี่ ไอ ดี โอ ไปแล้วนะแต่เหรียญยังไม่มีขายเลยนะครับก็เลยงงอยู่นะครับนี่ตามนี้นะครับ Tokenomics นะครับของเขาอยู่ใน chain B บี พี ยี่สิบนะ bsc นั่นแหละนะครับอ่านี่พัดอ่าผู้เป็นทีมของเขาเนาะแล้วก็มี launchpad ที่ขายเหรียญของเขาก็ตามนี้ครับอ่านี่เรา partner ต่างๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ส่วน white paper ก็ลองไปอ่านดูเองได้เลยนะครับประมาณนี้เลยอยู่ตรงนี้นะก็ไปไปทำกันเลยกดนะครับแล้วก็กดกดเลือกอะไรเนี่ยรถมันอืมเรียบร้อยอันหนึ่งนะครับทวิตก็ retweet นะ retweet แล้วแท็กเพื่อนสามคนอีกว่าเนี่ยนะเนี่ยแท็กสามคนนะครับถ้าใครไม่มีเพื่อนในทวิตนี่เข้ามาใน TonnamGG ได้นะครับเรามีห้องแลกเปลี่ยนทวิตกันคุณเอาทวิตของคุณมาแลกไว้ที่นี่ก็ได้นะกดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ในข้างบนบนเลยนะอ่าแลกเปลี่ยนทวิตตรงนี้นะครับเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับเกมแลกเปลี่ยนทวิตนะครับอ่ะผมขออนุญาตแท็กพี่แชมป์กับพี่บอสแล้วกันนะปกติผมแท็กอยู่เนี่ยแหละไม่อยากแท็กคนอื่นเพราะไม่รู้เขาจะรับแท็กเราหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะไปลกหน้าเขานะเพราะผมแท็กบ่อยไงอ่ะ retweet แกกดตรงนี้นะครับแล้วก็แท็กนะครับน้องหมิวนี่ก็ไม่ค่อยมาน้องหมิวคิดถึงน้องหมิวแกล้งน้องหมิวแท็กเล่นๆหน่อยก็ได้อ่านี่ครับอืมกดไม่ได้กด control C ดูสิไม่รู้คนไหนเนี่ยอันนี้มั้ง <laughs> นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ทวิตไปโอเคกดถูกใจหน่อยแล้วก็ continue นะครับกด Telegram อันนี้ join us Telegram แล้วก็ใส่ชื่อเราไปนะ ก็รัวๆครับทำกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ยากนะ reference นะครับสามสิบคะแนน bsc address นะแค่นี้เอง อ่าทีนี้พอเสร็จแล้วนะครับคุณก็เอา ref เอ้ย คุณก็เอา reference ตรงนี้นะครับไปใส่ในถ้าเข้ามาใน TonnamGG คุณสามารถมาทิ้ง reference ตรงนี้ได้นะ นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ แจ้ง AirDrop ร้อนๆอะไรพวกนี้ฮะกดเข้ามาวางไว้ได้นะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจตัวนี้เดี๋ยวเขาก็จะสุ่มนะครับว่า ใครจะได้อะไรยังไงนะนี่ตามนี้เลยนะครับ top ยี่สิบนะครับ ก็จะได้นะครับแล้วก็ผู้เข้าร่วมห้าร้อยสามสิบสุ่มเลือกนะนี่เห็นไหมก็ถือว่าเยอะนะห้าร้อยสามสิบคนเลยน่าจะมีกลุ่มพวกเราได้บ้างนะที่ได้ดูคลิปนี้ไปนะครับด่วนๆเพราะว่ามันจะหมดเวลาก็คือ นี่เลยนะครับ ยี่สิบสามวันที่หก นะ ยู ที ซี นะครับ ก็วันที่หกก่อนก่อนวันที่เจ็ดของเขาเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มขายไข่นะวันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ดเริ่มขายเลย ประกาศไว้วันที่เจ็ดก็อาจจะมาดูในตัวของ Telegram ของเขานะ เนี่ยที่คุณติดตามไว้ตรงนี้นะฮะ Telegram นะครับนี่ ก็กดกดกระดิ่งกดอะไรไว้จำไว้หน่อยนะชื่ออันนี้นะ DinoLand ก็พิมพ์ว่า DinoLand นะ DinoLand นะครับก็เข้ามา ฟังประกาศของเขาแหละก็พอประกาศก็น่าจะอยู่หาดูนะครับหาดูก็จะเจอก็กดเข้ามาเช็คดูได้นะหรืออาจจะไปดูในทวิตเขาอาจจะประกาศในทวิตด้วยนะครับตามนี้ที่เราติดตามเขาไงโอเค วันนี้ไปก่อนขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผม